สวัสดีพี่น้องครับผม ตอนนี้กำลังมาเหลือ <laughs> มาเหลือเอาเงินอยู่ในอันกระเป๋าเงินทิป ที่พี่น้องเพิ่นให้อันมาคืน อันทิปมือทิปหน้าเวทีไหมครับ เพื่อสิไปกินข้าว เราไม่มี อันนี้แล้วเราต้องอาศัยแบบว่าเงินทิปหน้าเวทีที่พี่น้องเพิ่นให้ครับ โอ้ ปิดบ่ได้แล้วปิดบ่ได้บ่ต้องปิดดอก ไปเข้าไปที่ เรียบร้อยนะครับ รถหกพี่น้อง คลิปนี้มันสิเริ่มเลี้ยวไปเรื่อยๆครับ <coughs> เลี้ยวไปเรื่อยอันนี้ผมปรับแสงให้มันมืดลง แล้วก็ บ่ล็อก เดี๋ยวตันก็มานะครับ พูดมาเราสิไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนำยายเวอร์ อ้ายไปกินก๋วยเตี๋ยว มา นี่ไง นำยายเวอร์ เราสิไปกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าเราเริ่มจะหิว เนี่ยนะครับพี่น้องครับ ป๊าด ก่อนสิไปก๋วยเตี๋ยวเรา นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยว ยายเวอร์ <laughs> ก่อนสิไปกินก๋วยเตี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับผม เนี่ย ร้านค้า อันนี้มี ไก่ครับ
ไก่ย่างไหมมาดันจ้าพี่
ส้มตำไก่ย่าง แล้วก็ของเล่นนะครับ ทางเข้ามาจากแคบๆแหน่จักหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลย ทางเข้ามาน้อยๆ ของกินเพียบ เดี๋ยวเราย่างเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้โหเยอะมากๆ คนหลายๆครับ แนวกินเยอะมากๆ โอ้ทอดไก่ครับ ทอดไก่ ตัวใหญ่ๆ หนังไก่ทอดไก่น้ำนะครับน้ำปั่น โอ้เผามาเป็นลูกเลยพี่น้อง มาเป็นหน่วยเลย มีแมลงทอดบ่ทันได้ขึ้นอยู่ แมลงทอดนะครับ อันนี้คือขนมนะครับ เพราะท่านนี่เป็นขนม เนี่ยขนม เฮ็ดใหม่ๆแบบนี้เลย ขนมเบื้อง ขนมเบื้องครับ ร้านค้ากำลังมาตั้งครับพี่น้องครับบ่ทันได้ แล้วอยู่ มื้อแลงสิได้ <coughs> ต้องท่าเบิ่งว่าเพิ่นสิรำเรื่องหยัง มื้อแลงเนาะ เราบ่ทันได้รู้เลยว่าเพิ่นสิรำเรื่องหยัง อ๋อ ตอนนี้ทางเข้าครับพี่น้องครับ ประตูทางเข้านี่ลงไปนี่ก็สิเป็นเวทีมวย เดี๋ยวผมซูม ขออนุญาตซูมจักหน่อยนะครับ เวทีมวยนะครับ เวทีมวยเปิดเพลงพร้อม ถัดกันมานี่ก็สิเป็นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กำลังตั้งเวทีครับ นี่นะครับผม ปุ๊บ ไกลบักคักเลย ข้างล่างก็สิมีร้านค้าอีกนะครับผม แล้วก็มีห้องน้ำบริการอยู่ฝั่งทางพู้น เห็นบ่ครับ สีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน ห้องน้ำ นี่ครับ แต่ว่าถามว่าพอกันบ่ บ่พอกันดอกครับ คนหลาย ไม่พอแน่นอน 100% ผู้จัดหลายคนครับ ผู้จัดหลายคน ว่าซั่นว่า เห็นทีมงานอันผู้จัดเขาเจ้าเว้า อ้อ สอดมาอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง ก็สิไปสั่งอาหารตามสั่ง นี่คุณแม่ ร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ของแม่เด้อ
ครับผม
ของลูกสาวอยู่ข้างล่าง วันนี้แม่อยู่ข้างบนเด้อ
โอ้ อยู่ข้างบนติครับ พี่น้อง เป็นไง เขาเจ้าย่างใหม่ๆ เลยนะครับ อร่อย อร่อยที่สุดในสามโลก เพิ่นว่า <laughs> อร่อยที่สุดในสามโลก โอ้ บ่แน่เด้ครับ เขาอาจจะเป็นเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ เป็นย่างใหม่ๆ เลยนะครับ
จ้ะ
ข้าวก็เพิ่งหุง โอ้ย มันเนี่ย
นึ่งใหม่ๆ เลยครับ
นึ่งใหม่ๆ เลยครับ
ข้าวใหม่อย่างดี ข้าวปลอดสาร
คุณน่ะ
เกี่ยวมือ ดำมือพร้อม เอารถเกี่ยวลงมาเลย รถมันติดลม
มันติดลม
เลยได้ไปเกี่ยวเองครับ
ก็เลยจำเป็นต้องเกี่ยวมือ
แม่นครับ
โอ้ สุดยอดของเราเลยครับ นี่แหละครับ ข้างๆ ร้านปลาหมึกนี่แหละ ใกล้ๆ กันนี่แหละ ย่างมาโลดครับ สุดยอด ฝั่งทางนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น เนื้อสดหมูสดน้ำตก โอ้ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผม แม่เวอร์ไปไสน้อ แม่เวอร์มานั่งอยู่นี่ไปไส โอ้ อันนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ มีอาหารตามสั่งบ่ บ่มีจ้ะ บ่มี โอ้ มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะครับผม สงสัยเขาสิได้ นั่นล่ะครับ คือที่เห็น นี่อะ เราต้องมาหาเนื้อ อันนี้หมูแม่นบ่ครับ
ครับผม
อันนั้นเนื้อบ่ครับ
ครับผม
ที่เรากินเนื้อครับ เรากินหมู เสียงเราจะไปกันใหญ่เลยนะครับผม ไม้จักบาทครับ
ไม้ละ 20 บาทจ้าลูก
เอาสามไม้ครับ ข้าวเหนียวสองครับ
จ้ะ
เนี่ย หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวบ่ครับ
แม่นลูก แดดเดียว
เนี่ย คุณแม่เราสิทำการ เอาเลยครับ เอาเลยครับ เข้ามากินหมูปิ้งครับ
หิวข้าวแม่นบ่ เอา หนูสิเอาสิได้มาตังไปจ่าย อันเด็กขายไหมนะเลย เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้ เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้ลูก เดี๋ยว
ย่างอีกแล้วพี่น้อง ครับ
ใหม่และสดทุกวัน
ใหม่และสดทุกวัน ครับ ใหม่จากรถสดจากทะเล โอ้ บ่แม่น บ่แม่น คนละอัน
จากโรงพยาบาล
<laughs> คนละอัน คนละอัน
ครับ
จักบาทครับแม่
80 บาทจ้า
80 บาทครับ นี่เลย เมื่อกี้นี้เขาได้มา เขาไปรื้อแน่นมา ทางไหนผู้บ่าวหน่อย วันเด็กไปเที่ยวไสวันเด็ก
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้าน โอ้ ครับผม นี่
จ้า
ครับผม เดี๋ยวมื้อแลงเราค่อยมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ น้ำเปล่าไม่เย็นขวดหนึ่งครับ ไม่เย็นครับ กินน้ำเย็นไม่ได้ <laughs> ครับผม ครับ ไม่ครับ ไม่ครับ ไปห้องครับ
เหรียญหล่น
หล่น เนี่ยครับพี่น้อง เฮาได้มาแล้ว แนวกินเฮามื้อนี้ ปิ้งเนื้อแดดเดียว โอ้ย แดดร้อนแฮง วิดีโอถ่ายบ่งามครับ บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด มันคือ ผมจักสิไปปรับตั้งค่าจั่งใดให้มัน อันนี้ ผู้ใดรู้จักทักมาบอกหน่อยเด้อครับ ได้แนวกินแล้ว เสี่ยบี้ ให้ปิ้งซี้น
ซี้นแบ้บ่
ปิ้งซี้นเนื้อ นี่ครับ ครับพี่น้องเฮา
ครับ
ต่อไปนี้เฮาก็สิเป็นการ
กินตัว
กินตัว <laughs> กินตัว ได้มาแล้ว ขยับหาอันสาดมาปูก่อนจะเข้านะครับผม เอาพี่น้องเฮา เดี๋ยวปิดไปก่อน เรียบร้อยครับ เนี่ย ข้างรถฮ๊อดดี้ แล้วก็ข้างรถเสี่ยบี้ครับ เรียบร้อยแล้ว หม่องพำนักของเฮามื้อนี้เนาะ เสี่ยบี้มากินข้าวครับผม มื้อนี้เลี้ยวแบบเลี้ยวคักเลี้ยวแน่ เลี้ยวแบบโหด ถ่ายจั่งซี้ได้มื้อละเป็น 100 คลิปเลย ถ่ายจั่งซี้ <laughs> โหดโพด นี่แล้วสันถ่ายจั่งซี้ปะ ถ่ายทุกอิริยาบถ <laughs> โอ้ย พี่น้องครับ นี่ วันนี้เราก็จะกินข้าวกันนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม มื้อแลงก็อย่าลืมมาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่อุทุมพรพิสัย บ้านอีหยังก่อนเสี่ยบี้ จำชื่อบ้านบ่ได้ ที่อุทุมพรพิสัยเด้อพี่น้องครับ จังหวัดศรีสะเกษคือเก่า ห่างจากงานเมื่อคืนนี่ประมาณจัก 40 โล ฮอดบ่ ประมาณนี้แหละครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ